สวัสดีค่ะ สื่อสาระออนไลน์เรื่อง NANO เทคโนโลยีวันนี้เสนอตอนน้ำกลิ้งบนใบบัวนะคะ หลายคนคงคุ้นหูกับสำนวนที่ว่าน้ำกลิ้งบนใบบัว นั่นก็หมายถึงคนที่กลับกรอกแก้ตัวไปเรื่อยนะคะ แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น การที่เป็นเช่นนี้ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ศึกษาโดยใช้กล้อง Scanning Electron Microscope หรือ เอส อี เอ็ม ส่องดูพบว่าผิวหน้าของใบบัวนั้นประกอบด้วยโครงสร้างเล็กๆ คล้ายหนามจำนวนมหาศาล และมีการกระจายตัวอย่างเป็นระเบียบ โดยหนามแต่ละอันมีความเล็กในระดับ NANO เมตร หนามเหล่านี้ส่งผลให้ผิวหน้าของใบบัวมีลักษณะขรุขระ เมื่อหยดน้ำตกลงมากระทบใบบัวทำให้พื้นที่ผิวสัมผัสระหว่างน้ำกับใบบัวนั้นน้อยมาก หลักการของปรากฏการณ์นี้นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อว่า Lotus Effect เกิดขึ้นจากแรงระหว่างหยดน้ำกับพื้นผิว รูปร่างของหยดน้ำจะขึ้นอยู่กับพื้นผิวที่รองรับ ซึ่งแรงที่เกี่ยวข้องนั้นมีอยู่ สาม แรงด้วยกัน แรงระหว่างผิวกับหยดน้ำ แรงระหว่างผิวกับอากาศ และแรงระหว่างหยดน้ำกับอากาศ ซึ่งมุมสัมผัสระหว่างหยดน้ำกับผิวจะมีผลต่อแรงทั้งสาม โดยถ้ามุมสัมผัสระหว่างหยดน้ำกับผิวใบบัวเข้าใกล้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้ว จะส่งผลให้หยดน้ำมีลักษณะกลม ไม่สามารถกระจายตัวออกได้ นอกจากนี้ผิวด้านบนของใบบัวยังเคลือบด้วยสารที่มีลักษณะคล้ายแว็กซ์ ซึ่งมีคุณสมบัติไม่ชอบน้ำหรือ hydrophobic ทำให้น้ำไม่กระจายตัวออก คุณสมบัติทั้งสองประการนี้ส่งผลให้ใบบัวแสดงคุณสมบัติเป็น Super Hydrophobic Surface หากมีฝุ่นผงและสิ่งสกปรกต่างๆติดอยู่ที่ใบบัว เมื่อหยดน้ำตกลงมา หยดน้ำจะกลิ้งพาสิ่งสกปรกเหล่านี้ติดไปกับหยดน้ำ เนื่องจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างหยดน้ำกับสิ่งสกปรกมีค่าสูงกว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างสิ่งสกปรกกับใบบัว จึงทำให้ใบบัวสะอาดอยู่เสมอ หรือเรียกว่า Self Cleaning Surface ใบบัวก็อาจจะเสียสมบัติเหล่านี้ได้ ถ้าใบบัวเสียโครงสร้างเล็กๆ หรือแว็กซ์ที่เคลือบผิวไปนะคะ เรามาลองดูกันว่าสารอะไรบ้างที่ทำให้ใบบัวนั้นเปียกน้ำได้ ดังที่ได้ทราบแล้วนะคะว่าผิวใบบัวนั้นมีลักษณะที่พิเศษ สารเคมีที่เราจะทดลองเนี่ยก็สามารถหาได้ในครัวเรือนนะคะ ก็จะมีน้ำมันพืช น้ำยาล้างจาน แอลกอฮอล์ล้างแผล น้ำส้มสายชู น้ำร้อนและน้ำเย็นค่ะเราจะต้องเตรียมใบบัวโดยการตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ เริ่มจากน้ำเย็นก่อนนะคะ ลองหยดน้ำเย็นลงบนใบบัว จะเห็นว่ายังกลิ้งลงไปเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเป็นน้ำร้อน จะเห็นว่าน้ำจะกลิ้งไปได้ในช่วงแรกๆ แต่ทำให้เกิดความเสียหายที่บริเวณผิวหน้าของใบบัวนะคะ ต่อไปเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ ลองหยดลงไปบนผิวก็จะพบว่าน้ำส้มสายชูก็กลิ้งบนใบบัวได้เช่นกันนะคะ ต่อไปเราจะลองหยดแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ จะเห็นว่าแอลกอฮอล์นั้นเปียกไปบนผิวของใบบัวนะคะ ของเหลวนี้เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ น้ำยาล้างจานก็สามารถเปียกบนผิวของใบบัวได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายเป็นน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชก็สามารถเปียกบนผิวใบบัวได้ค่ะ จากการทดลองทั้งหมดอาจจะเขียนบันทึกผลการทดลองได้ดังนี้นะคะ ของเหลวที่สามารถทำให้ใบบัวนั้นเปียกได้จากการทดลองนี้นะคะ ได้แก่น้ำร้อน น้ำยาล้างจาน น้ำมันพืช และแอลกอฮอล์นะคะ น้ำร้อนสามารถทำให้ใบบัวนั้นเปียกน้ำได้นั้นเนื่องจากน้ำร้อนมีแรงตึงผิวที่ต่ำนะคะ เนื่องจากมีอุณหภูมิสูงทำให้หยดน้ำนั้นกระจายเข้าไปในโครงสร้างในระดับ NANO ของผิวใบบัวได้ น้ำยาล้างจานมีคุณสมบัติลดแรงตึงผิว มีแรงตึงผิวต่ำก็สามารถเปียกบนผิวใบบัวได้เช่นกันนะคะ น้ำมันพืชนั้นเป็นไขมันซึ่งเป็นสารที่ไม่มีขั้วจึงเข้ากันได้กับแว็กซ์ที่เคลือบอยู่บนผิวใบบัว จึงทำให้น้ำมันพืชนั้นเปียกบนผิวใบบัวค่ะ สุดท้ายเป็นแอลกอฮอล์ล้างแผล ซึ่งแอลกอฮอล์นี้มีคุณสมบัติเป็นตัวทำละลายที่สามารถชะล้างไขมันได้ทำให้ใบบัวนั้นเปียกน้ำได้เช่นกันนะคะ ของเหลวที่ไม่สามารถเปียกบนผิวใบบัวได้นะคะ ได้แก่น้ำเย็นและน้ำส้มสายชู น้ำเย็นเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำแรงตึงผิวจึงสูงนะคะทำให้น้ำนั้นยังคงลูกอยู่เป็นหยดไม่เปียกที่ผิวใบบัว ส่วนน้ำส้มสายชูนะคะ เนื่องจากความเป็นกรดนั้นไม่มีผลต่อการทำลายโครงสร้างบริเวณผิวของใบบัวนะคะทำให้น้ำส้มสายชูนั้นก็กลิ้งบนใบบัวเช่นเดียวกันค่ะ จากหลักการของ Lotus Effect นี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้นำไปพัฒนาเป็นเสื้อผ้าที่สามารถกันน้ำและทำความสะอาดตัวเองได้ ยังนำไปใช้ในสีทาบ้านทำให้มีคุณสมบัติทำความสะอาดตัวเองได้ เมื่อมีฝนตกลงมาสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ติดอยู่ที่ผิวหน้าผนัง จะถูกชะลงมาทำให้ผิวผนังสวยสะอาดอยู่เสมอค่ะ